สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้จะมาทำการทดสอบจะมาทำการรีวิวเครื่องเล่นเลเซอร์ดิสยี่ห้อ Panasonic นะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ Panasonic Multi Laser Disc Player LXK580 นะครับคุณผู้ชมครับ ชื่อรุ่นนะครับก็คือยี่ห้อ Panasonic รุ่น LX-K580 นะครับเป็น Multi Laser Disc นะครับคุณผู้ชมครับตรงนี้ก็เสียบ phone นะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็น เลเวลนะครับก็คือก็เร่งเสียงได้นะครับหูฟังนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ phone นะครับตรงนี้หูฟังนะครับตรงนี้ก็เป็นปุ่ม balance แยกซ้ายขวาได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นปุ่ม Echo นะครับคุณผู้ชมครับอันนี้ช่องเสียบไมค์นะครับเสียบไมค์ได้2ช่องเลยไมค์1กับไมค์2นะครับคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็น volume ไมค์1อันนี้ volume ไมค์2นะครับปุ่ม volume หาไม่รู้หล่นหายไปตรงไหนนะครับอันนี้ก็เป็นไมค์ control นะครับ ปุ่ม eject เอาถาดใหญ่ออกนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือเครื่องเล่นเลเซอร์ดิสยี่ห้อ Panasonic นะครับแผ่นเลเซอร์ใหญ่ๆนะครับบางท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับถ้าคนรุ่นใหม่ๆนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวไปดู ข้างหลังนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับช่องต่อทางด้านหลังนะครับคุณผู้ชม มาดูกันว่ามีช่องต่ออะไรบ้างนะครับคุณผู้ชมครับในส่วนของ ช่องต่อทางด้านหลังนะครับก็จะมี AV ให้ถึง2ช่องนะครับแล้วก็มี Audio in นะครับสามารถนำสัญญาณนะครับสัญญาณ in เข้ามาในนี้ได้ input เข้ามานะครับสัญญาณนำเข้ามาในนี้ได้นะครับคุณผู้ชมครับ โอ้คุณผู้ชมครับตัวนี้ก็จะเป็น ไฟสามารถปรับได้ด้วยนะครับปรับเป็นไฟจริงๆมันปรับได้ก็คือเป็นไฟบ้านเรา220โวลต์ได้เป็นไฟญี่ปุ่น100โวลต์ได้ด้วยนะครับอันนี้ก็ ปรับเป็น220โวลต์ไว้แล้วนะครับมันมีให้ไขควงหมุนได้นะครับหมุนปรับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบสายนะครับแล้วก็ทำการทดสอบเลยผมจะเสียบช่องที่1นะครับ ทำการเสียบช่องที่1เข้าไปนะครับอันนี้ audio นะครับแดงขาว แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำการ เปิดเครื่องนะครับทำการทดสอบกัน ผมมีแผ่นเลเซอร์ดิสนะครับภาพยนตร์เรื่องโลกทั้งใบให้นายคนเดียวนะครับโดย นำแสดงโดยสมชายเข็มกลัดนะครับเต๋าสมชายเข็มกลัดแล้วก็สุธิดาเกษมสันต์ณอยุธยาปราโมทแสงสอนนะครับ ก็คือนุกสุธิดาแล้วก็เต๋าสมชายนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องนะครับแล้วก็ทำการทดสอบให้ ทุกท่านนะครับได้รับชมกันนะครับว่า เจ้าเลเซอร์ดิส Panasonic นั้นเป็นยังไงนะครับกดปุ่ม power ขึ้นมานะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ปุ่ม power จะอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดมันไม่ติดนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวดูก่อน ปลั๊กหลวมหรือเปล่านะครับเดี๋ยวดูดีๆก่อน ปลั๊กหลวมนะครับก็กดไปเลยนะครับ ปึ๊บนี่ครับมันจะมีไฟติดขึ้นมานะครับถ้าเราเสียบปลั๊กดีๆเมื่อสักครู่ปลั๊กหลวม เปิดมอนิเตอร์จอขึ้นมานะครับ ทีนี้แผ่นนะครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้มันจะเป็นลักษณะของแผ่นใหญ่ๆนะครับเลเซอร์ดิสก็คือแผ่นใหญ่เลยนะครับคุณผู้ชมครับ ผมจะ eject เอาม้วนออกมาเอาแผ่นออกมานะครับขออภัย แผ่น เดี๋ยวจะลอง ผมจะลอง ใส่เข้าไปหน้า A นะครับหน้า A มันต้องหงายขึ้นนะครับหน้า A หงายขึ้นแล้วก็ เดี๋ยวมาลองปิดเข้าไปดูนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวมาลองชมกันนะครับคุณผู้ชมครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือเลเซอร์ดิส Panasonic นะครับ Panasonic LXK580 นะครับคุณผู้ชมครับ เครื่องเล่นเลเซอร์ดิส Panasonic นะครับ มาแล้วครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ นี่คือเครื่องเล่นเลเซอร์ดิสยี่ห้อ Panasonic นะครับใช้งานได้ปกตินะครับคุณผู้ชมครับของเก่าแก่เก่าเก็บนะครับใช้งานโอ้โหแบบ ถือว่านานมากนะครับเครื่องเล่นเลเซอร์ดิสนี่น่าจะได้ สัก 20-30 ปีแล้วนะครับไม่ต่ำกว่านี้นะครับคุณผู้ชมครับนี่ ราคานะครับให้ดูราคาแผ่นนะครับ 2,700 บาทนะครับสมัยก่อนนะครับแผ่นนี้ ราคา 2,700 บาทนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูหน้าที่2ดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับ ให้ดูหน้าที่2หน้านี้มันจะมีดนตรีนะครับเวลาผมอัปโหลดขึ้น YouTube แล้วมันจะชอบติดลิขสิทธิ์เพลงของเพลงประกอบภาพยนตร์ เอาหน้าที่2ที่ไม่มีเพลงนะครับ หน้าที่2ใส่เข้าไป ปึ๊บ ก็ถ้าเปรียบเทียบก็เป็นรุ่นคุณปู่แล้วละครับคุณปู่นะครับไอเลเซอร์ดิสเครื่องนี้ต้องเรียกคุณปู่เลยนะครับเพราะว่าเก่ามากนะครับ นี่ครับ ยังคงเล่นได้ดีอยู่นะครับคุณผู้ชมครับสำหรับเจ้าเลเซอร์ดิสเครื่องนี้นะครับ ยังคงสวยงามแล้วก็เล่นได้ดีอยู่
พี่ด้วย
สภาพเครื่องนี้ก็สวยงามอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ
ทำไมพี่ไม้ไม่ไปเยี่ยมพ่อเลยอ่ะ
นี่ครับยังคงสวยงามอยู่ครับ
งานมันเยอะ
สวยงามแล้วก็คลาสสิกนะครับ ถ้าเป็นคนรุ่นเก่าๆนี่จะชอบมากนะครับแบบนี้ สำหรับเลเซอร์ดิสคนรุ่นเก่าๆจะชอบเพราะมันคลาสสิกนะครับเป็นผมเองเนี่ยก็ยังชอบเลยนะครับผมเกิดอยู่ในยุค 90 นะครับสมัยนั้นก็ ยังไม่มีตังค์ซื้อหรอกครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าแพงมากนะครับเครื่องหลายหมื่นนะครับ 2-3 หมื่นก็มีนะครับสมัยนั้นนะแพงนะครับราคาเงินหมื่นถือว่าแพงนะครับในสมัยเมื่อสัก20กว่าปี30ปีที่แล้วนะครับ
ฮัลโหลอู่ซ่อมเสร็จหรือยังครับ
นี่นะครับคุณผู้ชมครับก็คือเครื่องเล่นเลเซอร์ดิสยี่ห้อ Panasonic นะครับเป็น Panasonic Multi Laser Disc Player LXK 580 นะครับคุณผู้ชมครับใช้งานได้ปกตินะครับคุณผู้ชมครับ
เราไม่ค่อยว่าง
สำหรับเครื่องนี้นะครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับเสนอขายในราคา 5,500 บาทนะครับคุณผู้ชมครับ
แค่นี้นะ
ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็รีบโทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 นะครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เออ